สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่วันนี้ มาเจอกับช่องพี่ไก่ ดั้มป์ซิ่งอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อดินอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ นี่ เยอะแยะมากมายนะครับนะ รถมันรอคิวอยู่ นี่คันนี้ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับนะ เอ็ม สอง พี คันนี้ไม่ใช่ป้ายแดงนะยังไม่ยังไม่มีป้ายนะ เดี๋ยวเราไปดูอีก โอ้ โอ้สามร้อยหก รถวัยรุ่นนะรถซิ่ง อันนี้สองร้อยเจ็ดตูดดำนะ ตูดดำ เสียงท่อกำรามดีจริงอะสองร้อยเจ็ดเนี่ย เด็กก้าสองร้อยเจ็ด จอดคอยเยอะมากมายนะครับนะนู่คนบ้าฮะคนบ้า ได้กี่เที่ยวแล้ว
เป็ดครับ
เป็ดนะ
ครับ
ร้อยนะ
แล้วนะ
ฮะ
แล้วนะ
ไม่ได้นับที่
ไม่ได้นับดิ
เออ
อย่า ร็อกกี้อย่ารถพอลุงอ่ะ
โอ้จ้าแล้ว
มัน
นู่ นายดำนะคนขับแมคโคร มาอยู่เป็นรถสิบล้อแล้วมาเป็นโชเฟอร์สิบล้อเลย นุ่นกำลังเคี้ยวใบสมุนไพรเหรอนายดำ ฮ่าฮ่า นี่ รอกันอยู่เป็น ชั่วโมงนะฮะ รอนี่รถแมคโครแต่งทางนะครับนะแต่งแต่งทาง กันนู้นก็ มีเจ้าวิกเตอร์นะสองหก แล้วก็ ร็อกกี้ นี่นางฟ้านะสองร้อยสี่ ฟูโซ่อะ ฟูโซ่นี่ก็สองร้อยสี่นะครับนะ อันนั้นฟูโซ่สองร้อยเจ็ดนะลากพ่วง ครับนะ เยอะแยะมากมายนะมารออยู่ผมนี่หลังเพื่อนเลย นี่ จะตันฝนไหมเนี่ย จะตันฝนหรือเปล่าไม่รู้มืดตึ๊บมาละ มือป้ามันสั่นจัง แมคโครกำลังแต่งทางอยู่นะครับนะ เป็นหินนะ ฟันฟุ้งเนี่ย ต่างคนต่างใจจดใจจ่อนะครับนะ มีรถหล่อๆรถแรงๆนะครับนะ มีรถแรงรถหล่อ นี่เราไปดูหน้าสามร้อยหกกันก่อนนะครับนะ นี่ ดูหน้าสามร้อยหก นี่สามร้อยหกอย่างรอนะครับนะ อย่างรอเลย นี่ ดูเจ้าร็อกกี้นางฟ้าร้อยเก้าห้า โอ้มีตำรวจด้วยครับมีตำรวจด้วย ตำรวจตำรวจตำรวจ โอ้ยตำรวจ ยืนปุงปิ้นอยู่นะผมต้องไปก่อนแล้วครับนะผมต้องไปก่อนแล้วตำรวจมาตำรวจมา สวัสดีครับไปก่อนแล้วครับนะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับช่องพี่ไก่ ดั้มป์ซิ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ